บางตอนถ้านึกได้ก็ว่าได้
ค่ะค่ะ
ถ้านึกไม่ได้ก็นึกไม่ออก
ค่ะค่ะ
ไปแล้วเรา เออบ้านเดิมของเติมอยู่กลาง
ค่ะ
เออ อำเภอปากพนังเติมไม่เคยมา
ค่ะ
มีคนมันยืนเต็ม
ค่ะ
แรงเดือนก็ไม่แพทย์แรงแดดก็ไม่ท้องเอ็นดูเติมนองหนังหลงตาหนังหลงหมดเลย
ค่ะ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 
เออ
โอ้ดีจังมากกำลังใจเลยต่อเจ้าเด็กจะมาล่ำตะไว้
เอา
ตะไว้อะไรค่ะ
ไม่มามาตอนนั้นจะได้ดูตัวแรกตอนนั้น
ค่ะ
ท่านครูน้ำใจเลย
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นั่นตาเสือโนรา
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เป็นตาเสือตาเสือโนราไปแล้ว
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ได้แล้ว
ค่ะ
นึกไม่ออกไว้มันหลายเรื่องเรื่องโนราเราเรา เรื่องแต่หนังตะลุงก็หลายเรื่อง
ค่ะ
ไม่ใครหัดพานไม่มีเลย
กำลังกำลังหัดแล้วน้องหัดพราน
ให้ปูเป่าให้
ค่ะของหงใจลำของหงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยู่ไหนอะบ้าน
ค่ะมาจากจากละจากกูเต๋าอะค่ะ
กูเตา
กูเต๋าฮัดใหญ่สงขลา
ก้อนกูเตาเนี่ยเจ้าอาวาสวัดตำนอบอยู่กูเตาช่วย
ค่ะ
อยู่ตำนอบ
ค่ะ
อ่านึกอะไรไม่ออก นึกอะไรไม่ออก กูเตากู กูคุดอยู่นู่นอยู่แรง
ค่ะค่ะค่ะ
อันหน้าไปดังร้านคู่คุดก็เนี่ยล่ามไม่อุดกระหน่ำเทเลย
อ่า ค่ะค่ะ ค่ะ แม่บุญก้องลูกหลานโนราเติมจังได้มามาปปาจา
อ๋อนูวินนูวาดเหมือนก่อน เราไปเทศ
ค่ะ
ถ้า คนรับโนราเติมก็ต้อง นิมนต์หมาลือชัยไปเป็นนักเทศ
อืม
เป็นคู่กัน
ค่ะค่ะ
ถ้าเมื่อใดมีหนังกั้นต้องนิมนต์หมาลือชัยไปเทศ นั่นเป็นอย่างนั้นนะ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวนี้หมาลือชัยแก่หากแล้ว
นะ
นั่งกันก็ตายได้เลย
อืม
ค่ะ
นะ
ค่ะ
เออ
กันก็ตายเลย
เออ แต่นักเอี่ยมเราไม่ได้ไม่ได้ร่วมนะแต่นักการร่วม
ค่ะ ค่ะนี่หนุ่ยลูกเมนูหวาดนะคะลูกเมนูหวาด
หนัง คนละปี
ค่ะ
เราแก่กว่าหนังชิ้นหนึ่งปี
ค่ะ
นั่งกินครับ
เราปีบะเมีย
ค่ะนั่งกิน
ชิ้นปีมะแม่
ค่ะ
มูมันตายเราก็ไม่ได้ไปเผา
ค่ะค่ะ
หนังสือเราให้ไปเยอะหนังชิ้นเอาไป เอาไปดูไปดู ไอ้ต้มประวัติศาสตร์อะไรก็ไปเล่นตั้งแต่นานมาแล้ว
ค่ะ
มันบวชเป็นพระ มันบวชมันบวชก็ พร้อมๆกันเพราะเราอยู่ใกล้ธรรมโคตรกับ ห้วยพุทธ
ค่ะ
เออไม่ใช่กับตำนบ
ค่ะค่ะ
บ้านมันไม่ไกลกัน
ค่ะ
เออทีนี้มีหนังอยู่คนอะไรชื่อหนังอะไรไอ้นั่นเล่นไม่ติด
ค่ะ
หนังชิ้นติด
ค่ะ
ชิ้นติด ไอ้นั่นมันลงเล่นกลัวมึงไอ้ไรไอ้ไรคือ มันลงผิดละไม่ลงผิดละไม่หามึงเซ็ตก็ลงผิดละไม่อย่างนี้มันไล่คำแรงๆ
ค่ะค่ะ
เออ
จะไม่กำลงไม่ได้แล้ว
ค่ะ
เออ
พระพระอาจารย์เคยเล่นนวินนวาดไหมคะโนราเติมวินวาด
ไปด้วยกัน
อ๋อค่ะ
เรารถนั่น
นั่นแหละเราก็
ฝนตกไปน้ำขาวนู่นน้ำเป็นน้ำขาวนาทวีเลย
ค่ะค่ะ
ปีนั้นฝนตกแรง เราก็ไปเทศ พอไปเทศแล้วมันอดพอไปเล่นแล้วโนราไม่รู้ก็ตั้งที่ใครวุ่นวายกันที่ไปเลย <laughs> ทีนี้
ค่ะค่ะ
ทีนี้ ที่ต่างคนต่างไปนักเทศนักเทศก็กลับอันนี้โนราไอ้ลูกลูกเล็กๆแดงๆเนี่ยโอ้ยวุ่นวายกันใหญ่ก็หาคนรับไม่ได้ไอ้คนรับมันไป
ค่ะ
มัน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 ปลีกตัวดีเดียวแล้วก็ไปเอาที่ใครอ่ะวุ่นวายจังเลยอ่ะ มันไอ้นวดนวดนวดกับไปตอนนั้นน่ะ เป็นอย่างนั้น
ค่ะค่ะ อ่า
เอา จะได้กินข้าวกันแล้วจะไง
ค่ะ กินแล้วค่ะกินแล้วค่ะ
ที่แล้วอู้รั่วหลัง
ค่ะค่ะ
เออมา
แล้วพักกันที่ไหนครับนี่พักนั่นเลย
ค่ะพักพักเนี่ยค่ะที่
อ๋อที่ นี่อ๋อ
ค่ะที่พักพักพักครูสมใจค่ะ
ครับ
ครับอะไรค่ะ
พวกเรา